สวัสดีครับทุกคนในนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมคือผม HEYRIVA วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับเกม God of War Chains of Olympus นะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วครับผมตอนนี้ ก็ จาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้ขึ้นมาที่วิหารของเฮลิออสครับเราก็ได้มาเจอกับรถม้าของเฮลิออสซึ่งเราตอนเนี้ย ก็ได้เกิดเรื่องมากมายก็คือเฮลิออสก็คือเหมือนจะแพ้ในการต่อสู้ feel น่าจะเหมือนแพ้ในการต่อสู้ก็เลยทำให้เขาแบบ เสียรถม้าไปตอนนี้เราก็ต้องแบบพาไปช่วยเฮลิออสออกมานะครับผมนั่นแหละเพื่อที่ว่าเขาจะได้มาต่อสู้กับมอร์เฟียสให้เราซึ่ง ทำไมต้องเฮลิออสในเมื่อเราก็สู้ได้เหมือนกันจริงไหมนี่ เทพฆ่าเทพเลยลงเว้ย จริงครับผมก็ไปลุยกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะไม่เกินนานเกินไป โอเค โอ้โหผมเกลียดบันไดวนเกมนี้มากเลย โอ้โหยังไม่หมดอีก โอ้โห โอ้โห เวลาลงไงกระโดดลงอ่ะ
ขณะที่เครโทสก้าวออกไปในคืนนิรันดร์ ภายนอกพระวิหารเปลี่ยนแปลงไปมาก มอร์เฟียสแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ผู้นำแห่งความมืดยังคงเดินขบวนอย่างไม่หยุดยั้ง
เอาแล้วไง เดี๋ยว
ตามหาเฮลิออสและนำเขากลับสู่ท้องฟ้าเกรงว่าโลกของทวยเทพและมนุษย์จะสูญหายไปตลอดกาล ว้าว
ผมว่าเฮลิออนนี่จำเป็นจริงๆว่ะ ถึงจะดูแลประโยชน์นะแต่ไม่จำเป็นกับเราจริงๆ โอ้ตอนนี้ทางตันทางไปไม่ได้นะผมเพราะว่าตอนนี้มอร์เฟียสเหมือนจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นละ อันนี้คือทางที่เรามาตอนแรกใช่เลยจำได้ผมต้องมีของใหม่ให้เราสิไม่มี โอเค โอเคขอโทษครับเมื่อกี้เกิดปัญหาภาพเล็กน้อยครับผม ได้เล่นดิ นี่ไงโดนไป ตายสวยเก็บหนึ่ง นี่อ่ะได้เล่นดิ ต้องเคาน์เตอร์ให้ถูกนะ เราถึงจะได้เข้าสวนได้ นี่ไง นี่ไงสวนไปเก็บหนึ่ง คือถ้าเราไม่เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนมันจะวุ่นวายกับเรามาก ไม่ได้ฆ่ายากหรอกแต่จะวุ่นวายเฉย ทำไมตัวธนูมันเยอะแปลกๆ หมดละมั้ง หมดละชัวร์ นี่อ่ะต้องเอาโล่ของไอเดียมาเอ้าทางพังละ ตรงนี้เราต้องเอาโล่มาใส่ชัวร์แต่เราจะไม่ใส่ เราจะเหลี่ยมไฮเลียมัน หลายรอบละ อยากเล่นอะไรสนุกสนุกสักหน่อย ไม่มีอะไรให้เราเลยมีแค่นั้น แย่จริงๆโอเคไป ลุย ยังมีทางไปอีกนะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ไปตรงๆตรงๆก็ได้นะ เราจะผ่านปริศนาทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องผ่านแล้วเนาะเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องอะ ผ่านมาจนภัยหลายๆด้าน ยังไงก็เป็นเกม Good of the Year นะผม ของปีนี้แน่นอนเพราะทุกคนน่าจะโหวตกันเยอะ ของภาคแรงนรกนะภาคล่าสุดเนี่ย เพราะคนชอบเยอะมาก อ้าว puzzle โอเค ไหนดูสิเล่นยังไงตรงนี้ ผมว่าตรงนี้เล่นไม่ยาก เอาไปใส่เหรอ ใส่เฉยๆเหรอ มันมีแค่นั้นจริงเหรอวะ อ๋อจริงใช่ใช่มีน่าจะมีแค่นั้นแหละไม่น่าจะมีอะไรแล้วมาก ผมว่าใส่อันเดียวต้องมีประเด็นเพราะทางมันโถงมันใหญ่ ใช่ไหมนี่โถงมันใหญ่ ตรงนี้เหมือนบันไดลงไปเลย จะบอกว่า puzzle มันมีแค่นั้น จริงจังมันเนี่ย แต่ puzzle ง่ายก็ดีละ puzzle ง่ายก็ดีละ มันต้องมีมอนก่อนไป ฮะ โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ไม่มีมอนให้เราสักตัว นี่มันโถงกว้างมากนะ อ๋อ ดันเหรอ อ๋อผมว่าแล้วอย่างนี้จริงด้วย โอเค เปิดออกไปแล้วจะเจอกับเฮลิออสชัวร์มั่วไปก่อน
ที่นี่วิญญาณของยูโรสตะวันออกที่มองเห็นเส้นทางของราชรถดวงอาทิตย์
ไปต่อ เปิดประตู อ่ะ ฮะ ฮะ คือจะบอกว่า เดี๋ยวนะ อ๋อผมว่าละผมคิดแล้วละ ใช่ปะ อ่ะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ มันต้องมีทางเข้าไปใช่ไหมทุกคน ผมขอคิดก่อน เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ผมต้องรู้ก่อนตรงนี้มันเล่นยังไง มันน่าจะเกี่ยวกับไอเนี่ยแหละ ไม่ใช่เหรอนั่นนะ เดี๋ยวถ้างั้นออกมาได้ไหม ผมขอลองเลยนะผมไม่รู้ตรงนี้ต้องผ่านยังไง ไม่ใช่เหรอ ผมว่าอาจจะต้องเข้าไปข้างใน ยังไงวะ มันมีแค่นั้นเหรอ ผมว่านะ มันน่าจะมีอีก ผมว่าไม่ถูกต้อง อ๋อผมว่าผมคิดออกแล้ว นี่ปะ อ๋อนี่ใช่จริงด้วย มั่วถูก นี่อ่ะ มั่วจนถูก ฮ่านี่ไง ปล่อยพลัง นี่ไง เล่นไม่ยาก โอเค ตรงนี้แหละมาถึงเวลา ใส่กุญแจ เราต้องไปเปิดอีก2อันทุกคน ไม่ง่ายนะเนี่ย เหมือนเดิมนี่
You must hurry, Kratos.
เอาแล้วไง ลูกตาเดี๋ยวทำไมเราได้ทางไปทางไอ้นี่ก่อนมากกว่าปะ ของขนนก ไม่เข้าได้ไหมเข้าก็ได้อะ โอเคสเอาลิมปัสโอ้โหสวยมากตรงนี้ ยังไม่เซฟครับผมไปลงเลย ทางเข้าจะอยู่ข้างล่างนะ อ้าว อะไรครับเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่อาวุธเรา อ้าวแย่จัง มันก็จะใช้ได้ ได้เล่นดิ นี่ไง ลูกตา เองให้มานา เองให้มานาเยอะแล้วกัน คือไม่ได้ต้องการ พีซโอ้โห พีซ พีซจริงๆ ชัวร์ น่าจะเป็นเส้นไปเรื่อยๆ โอเค ให้เล่นออฟเราเยอะเกินไปหรือเปล่า มันแจกขนาดนี้ มา ชิวๆเปิดนี่ไงโคตรตึง โอ้โหไม่เอาคนนกได้ไหมไม่อยากได้คนนก งอน นี่ไง เอา โอเค ไม่ยาก ตาย แล้วก็ยังมี puzzle เล็กๆให้เราเล่นนะ ไป ตัวแล้วไม่รู้ หลบไปก่อนยังไม่เคยสู้ อ๋อโอเคเข้าใจละ ฮะตั้งไม่ได้เหรอ โอเคเข้าใจละ เอ้า อุตส่าห์เข้าใจแล้ว ตาย ตายเปล่าเกือบตาย เอ้า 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 อะไรวะเนี่ยแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมากตัวนี้ ตั้งการ์ดกันไม่ได้ด้วย มันน่าจะโหดมาก ผมเร็วไปอ่ะ อ๋อพอก็พอโหดอยู่มั้ง พอได้ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ก็พอได้ แต่ก็เป็นมินิบอสนี่เนาะ พอละดันใช่ปะ ผมว่านะ มันมีเหตุผลที่ให้เราง้างไว้ ใช่ไหมอ้าว นึกว่าจะให้ง้างไว้เฉย ผมควรเล่นให้มันเรียงเนื้อเรื่องกันนะผมเล่นไม่เรียงเนื้อเรื่องกัน
เมื่อเคโทสเข้าไปในถ้ำ เทพีแห่งรุ่งอรุณอีออสและน้องสาวของเอลิออสนั่งอยู่เหนือเขา อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อไม่มีแสงแดด ขอพระสิริจงมีแด่ลอร์ดซุสที่ประทานทางที่ปลอดภัยแก่ท่าน ราชาแห่งเทพ ไม่ได้ ในนามของฉัน อีออส ข้าเป็นเพียงทาสของซุสและโอลิมปัส ช่วยพี่ชายของข้า เคโทส และเขาจะโน้มน้าวให้ซุสปล่อยตัวเจ้า และก็จากความชั่วร้ายของสัตว์ป่าของเจ้า ข้าให้คำสัญญา เหล่าทงเทพได้ผิดคำพูดกับข้าหลายครั้ง ยกโทษให้ข้าถ้าข้าคิดว่ามันยากที่จะเชื่อคำสัญญาของเจ้า มีความเป็นไปได้เคโทส ไฟบรรพกาลจวนจะมอดแล้ว หากปราศจากเฮลิออสที่ให้แสงสว่างแก่โลกที่ไม่อาจคงอยู่ได้ ถ้าเจ้าพบเขา มีเพียงความมืดและความตายเท่านั้นที่รอพวกเราอยู่ แอสตรัสพาเขาไปไหน ข้าไม่รู้เคโทส ตามทางเดินออกจากถ้ำ นำไฟมาและมันจะส่องแสงเส้นทางของเจ้าไปยังรถม้าที่เหลือ พวกเขาจะนำทางเจ้าไปหาเจ้านายของพวกเขา พวกเขาจะพาเจ้าไปหาพี่ชายของข้า ขอให้เจ้ารีบไปด้วยความเร็วของแฮร์เมส วิญญาณแห่งสปาร์ตัน
เราตลอด มีการบอกให้เรารีบไปไหนตลอดอะไรก็เราตลอดเลย เราผิดตรงไหน อยากขึ้นไปหา อุ้ย อุ้ย ติดกฎบน YouTube คือการใส่ภาพโป๊เปลือยนี่มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากของ YouTube นะ เราควรทำให้ภาพมันเบลอ ไม่เอาขนนก peace โอ้สวย มันจะได้ขนนกซะละ ห้านี่ไงขึ้นมา เฮ้ยตัวนี้ตึงอยู่ เอาบักเฉย กระซวกไป เราขาดอาวุธอีก3อย่างอะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมอ่านสักหน่อยแล้วกัน
ถ้ำแห่งเขาโอลิมปัสมีเปลวเพลิงที่ก่อกำเนิดไฟแห่งประการอื่นๆ ซึ่งเมื่อนานมาแล้ว ถูกขโมยและมอบให้แก่มนุษย์โดยไททันพรอมีธีอุสซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของเฮลิออส
โอเค เอาไงดีเดี๋ยวเรา save ตรงนี้ดีกว่านะครับผม คลิปก็26นาทีแล้วเราก็ทำสั้นๆนะดูแบบพอดีพอดีเนาะ ว่าถ้าทำยาวไปก็แบบมันจะน่าเบื่อด้วยเนาะ เราก็ไม่อยากให้มันยาวเกินไปด้วยให้ดูแบบพอดีพอดีสำหรับท่านผู้ชมนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วผมก็ มาพูดปิดท้ายคลิปกันก็ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามาดูก็ถ้าเริ่มดูแล้วครับก็อยากให้ติดตามคลิปนี้ไปจนจบซีรีส์ของเกมนี้นะครับผม ผมจะขอบคุณจริงๆถ้า เรามาดูตอนจบไปด้วยกันของ God of War Chains of Olympus นะผม ก็นั่นแหละผมถ้าเข้ามาดูก็อยากติดตามไม่จบนะผมก็ใครที่เข้าเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดบังเอิญเจอคลิปนี้ขึ้นฟีดนะ YouTube คุณก็อยากเข้าไปดู EP แรกด้วยนะผม คือดู EP แรก 2 3 4 นะผมคือผมก็ได้อ่านในเรื่องของมันไว้เหมือนกัน ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจ อาจจะเข้าใจแล้วหนึ่งทุกคนก็ต้องแบบพยายามรวบรวมข้อมูลของภายในเรื่องสักหน่อยนะครับผมก็นั่นแหละผมก็อ่านไว้ให้แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ก็อยากให้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนะผมก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆที่ให้กำลังใจผมครับผมไปอ่านมาแล้วผมขอบคุณจริงๆครับผมก็นั่นแหละ ไม่ได้จะพูดแล้วผมก็ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you ครับผมบาย